เห็นอยู่ในคลิปนี้ก็คือคุณลุงสุวรรณนะครับซึ่งอยู่ที่เพชรบุรีนะครับแล้วแกเองเนี่ยเป็นอัมพฤกษ์มา สามปีนะครับแล้วกินอินคาออยล์เนี่ยห้าวันนะครับเมื่อก่อนนี้พูดไม่ได้แต่พอกินอินคาออยล์ห้าวันแล้วพูดได้นะครับวันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ ลุงสุวรรณดูนะครับว่า ก่อนก่อนที่จะกินอินคาออยล์เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับอาการนะครับ
ไป
ยกแขนไม่ขึ้นนะ
ไป แข่ง กแขนมือขึ้น
ยกแขนไม่ขึ้น
อ๋อ ลุงก็บอกว่าเมื่อก่อนนี้ยกแขนไม่ขึ้นครับผมครับแล้วกินกี่วันครับถึงถึงได้ยกแขนขึ้นครับ
กินได้กี่วันแล้วก็ยกแขนขึ้น
ครับ
สามพัน
อ๋อเนี่ยครับลุงสุวรรณเนี่ย เมื่อก่อนนี้ยกแขนไม่ขึ้นนะครับพอทานอินอินคาออยล์ของเราได้สามวันแล้วก็ยกแขนขึ้นนะครับแล้วครับทานไปอีกกี่วันครับคราวนี้แล้วพูดได้ครับ
ห้าวัน
ห้าวัน
อืม ห้าวันนะครับห้าวัน
ห้าวัน
ครับตอนนี้ก็คือลิ้นยังแข็งอยู่นะครับแล้วแกทานอินคาออยล์ได้ห้าวันนะครับแล้วก็สามารถที่จะพูดได้ครับ <coughs> ครับ
พูดใจความได้เข้าใจความฟังรู้เรื่อง
อืมอ่าครับอ่าผมอยากจะขอความในใจหน่อยครับหลังจากกินอินคาออยล์แล้วเนี่ยมีความประทับใจยังไงดีใจยังไงบ้างครับ
ดีดี ดีมาก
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 ดีมาก ดูดูนะครับหน้าตานี้ก็ก็ถือว่าสดใสมากนะครับผมเมื่อก่อนนี้อย่างลุงสุวรรณนี้หน้าตาเนี่ยก็คือน่าจะขำหมองนะครับแต่พอทานตัวนี้แล้วโอ้โหพูดได้หน้าตาก็สดใสครับ สุดยอดไหมครับลุงสุวรรณสุดยอดไหมครับ
สวัสดีครับ
อืมอ่าสุดยอดนะครับอ่ายกมือหน่อยครับยกอ่านิ้วโป้หน่อยว่าสุดยอด
ไม่ได้ ไม่
อืม
มือล็อกมือล็อกนิ้วล็อกอยู่
ไม่ได้
อืม
มือยังล็อกอยู่
ครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามนะครับว่าหลังตอนนี้ก็คือทานไปได้ห้าวันนะครับอพอได้อาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งนะครับแกจะดีขึ้นขนาดไหนเราจะอัปเดตให้ดูตลอดเลยนะครับสวัสดีครับ